ពីមុនធ្លាប់តែខលខូចពីមុនធ្លាប់តែខ្ជិលនៅពេលបានជួបព្រះនាងតូចបងដូរគំនិតដ៏ចាកំរិល។
ស្នេហាយើងធំធេងប្រៀបដូចជាទន្លេ។
โอ้เขมรนี่สรุปพวกมะลึงจะไม่คิดใช้สมองอะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ยเพราะขนาดล่าสุดออกเพลงโปรโมทการท่องเที่ยวยังอุตส่าห์ลอกเพลงไทยไปทั้งดุนแถมท่อนผู้หญิงที่เป็นเจนน่าร้องเนี่ยก็ดันไปก๊อปทำนองเพลงของเกาหลีมาอีกต่างหากแล้วใน MV เนี่ยอยากจะบอกว่าใส่ชุดไทยกันแบบฉ่ำๆแถมมีการลอยกระทงกันอีกต่างหากโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังกระโดดโลดเต้นกันอยู่เลยนะครับเพราะเมื่อประมาณสัก22ชั่วโมงที่ผ่านมามันมีเพลงที่เป็นเพลงโปรโมทวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของกัมพูชาออกมาซึ่งเพลงนี้เนี่ยขับร้องโดยศิลปินแรปที่มีชื่อว่า All Night อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาแรปกับเจนน่าณโรดมหรือว่าที่คนเขมรเขาชอบเรียกกันว่าองค์หญิงน้อยเจนน่านั่นเองซึ่งเพลงนี้นะครับที่บอกว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับการโปรโมทวัฒนธรรมของเขมรเนี่ยเพราะเป็นการจงใจที่จะเอาเพลงนี้โปรโมทในช่วงเทศกาลสาดน้ำของพวกเขาในปีนี้ ที่พวกเขาจะใช้คำว่าสงกรานต์กันแบบเต็มตัวรวมถึงจะเอาเพลงนี้เนี่ยโฆษณาให้ต่างชาติรู้ว่าถ้ามาเที่ยวกัมพูชาจะเจอกับอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดอังกอร์หรือว่าจะเป็นชุดการแต่งกาย ซึ่งวัดอังกอร์เนี่ยมันก็ถือว่าไม่แปลกเพราะเป็นของเชิดหน้าชูตาของคนเขมรเขาเพียงแต่ชุดแต่งงานใน MV เนี่ยก็คือชุดไทยใส่สบายกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับรวมไปถึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเอาเพลงนี้เนี่ยไปยื่นขอขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานของเขมรเพราะจะอ้างว่าชุดไทยนี่แหละเป็นชุดการแต่งกายของเขมรสมัยโบราณโบราณอย่างไรก็ตามนะครับการทำ MV นี้ได้รับความนิยมแล้วก็ชื่นชอบของคนเขมรเป็นอย่างมากแต่ในฐานะที่น้าเป็นคนไทยเนี่ยนะฟังแค่ป้าดเดียวก็รู้ในทันทีนะครับว่าเนี่ยมันคือแผนการเคลมวัฒนธรรมระดับประเทศเลยก็ว่าได้อย่างแรกคือทั้ง MV เนี่ยมีแต่ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายชุดไทยนี่มากันแบบช่ำๆมีประเพณีลอยกระทงมีชุดแต่งกายเหมือนกับคนไทยสมัยก่อนที่อยู่ในยุคของร.5อะไรสมัยนั้นแหละแถมที่มันทำให้นาถึงกับต้องอาปากค้างกันเลยทีเดียวเพราะตอนแรกที่ฟังเพลงนี้ครั้งแรกเนี่ยนาก็รู้สึกว่าทำนองมันคุ้นหูยังไงก็ไม่ทราบแต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็เอ้าไปคล้ายกับเพลงไทยเพลงหนึ่งที่มีชื่อว่าเป็นไปได้ไหมของศิลปินไทยที่มีชื่อว่าวันใหม่นะครับที่เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งใน TikTok แถมแค่นั้นไม่พอนะครับเพลงนี้เนี่ยนอกจากจะมีท่อนแรปแล้วอย่างที่บอกมีท่อนของเจนน่าที่ขับร้องเอาไว้ด้วยซึ่งตอนแรกนะก็ฟังก็นั่งนึกตั้งนานว่าเพลงนี้มันคล้ายกับเพลงอะไรสักเพลงฟังไปฟังมาก็อ๋อโชคดีที่น้าเนี่ยเกิดในยุคของศิลปินเกาหลีใต้เฟื่องฟูในช่วงที่ 2NE1 กำลังโด่งดังอยู่พอดีแล้วก็เลยจำได้ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Lonely ของ 2NE1 นี่ว่าเอาตรงๆนี่เท่ากับว่าเพลงโปรโมทการท่องเที่ยวของเขมรนี่คนเขมรไม่ได้ใช้หัวคิดอะไรเลยนะครับ MV ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดไทยวัฒนธรรมที่โปรโมทออกมาก็ล้วนมาจากละครไทยเป็นหลักส่วนท่อนผู้ชายร้องก็คัดลอกมาจากเพลงไทยส่วนท่อนเจนน่าร้องก็คัดลอกมาจากเกาหลี คืออันนี้แถวบ้านเขาเรียกว่ากินนิ่มลูบปากกันเลยทีเดียว ไม่ได้คิดอะไรเลยสักอย่างเผลอๆเนื้อเพลงนี่อาจจะใช้ Chat GPT ทำเอาไว้ด้วยก็เป็นได้ เพราะถ้าจะลอกกันขนาดนี้เนื้อเพลงก็อาจจะไม่ได้คิดเองซะด้วยซ้ำ แน่นอนนะครับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเรียบเรียงหาข้อมูลมาได้แล้วก็รวบรวมมาจากหลายๆเพจของคนไทย ซึ่งคนเขมรพวกเขายังไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้คนไทยเราเนี่ยรู้กันหมดแล้วนะครับว่าไอ้เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงก๊อปปี้แบบ 100% ทำให้ในตอนนี้คนเขมรยังคงออกมาชื่นชมแล้วก็ออกมาอวย MV นี้กันอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าถ้าพวกเขาได้ทราบว่าคนไทยเนี่ยรู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วว่าเพลงนี้เนี่ยมันก๊อปปี้มาจากคนอื่นเขา พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้คนเขมรส่วนใหญ่ยังคงอวย MV นี้กันอย่างฉ่ำๆทีนี้เดี๋ยวเราลองมาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็น MV เพลงนี้ถูกโปรโมทออกมาเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่เป็น MV ที่ฉลาดมากๆ มีการโปรโมทพรีเวดดิ้งแบบนี้มันช่วยส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีดีงามของเขมรโบราณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพลงก็เพราะ MV ก็ยอดเยี่ยม อย่างนี้ต้องสนับสนุน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ แต่ผมคิดว่าการแต่งกายเป็นการแต่งกายแบบดั้งเดิมของเขมรก็ควรที่จะมาพร้อมกับเพลงดั้งเดิมของเขมรโบราณ ไม่ควรที่จะเป็นเพลงสมัยใหม่แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทั้ง MV ควรที่จะมีการถ่ายโลเคชั่นที่วัดอังกอร์ทั้งหมด ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันจะดีกว่านี้มาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆ ทั้งความหมายและตัว MV ที่ฝังไปด้วยประเพณีดีงามและวัฒนธรรมของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดู MV แล้วอยากจะไปเที่ยวที่วัดอังกอร์มากๆ สมัยเด็กๆเคยไป แต่พอโตขึ้นยังไม่เคยไปสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชุดแต่งงานของเขมรนั้นถือว่าสวยงามมากๆ จนไม่มีประเทศไหนนั้นสามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็น MV ที่ยอดเยี่ยมมากๆ รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพลงนี้ให้คะแนน 100 เต็ม 100 ฟังแล้วทำให้คิดถึงครอบครัวที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเยี่ยมมากทำมิวสิกวิดีโอออกมาแบบนี้เป็นการสนับสนุนให้คนเขมรรู้จักกับประเพณีดีงาม และการแต่งกายของเขมรสมัยโบราณ ที่คนรุ่นหลังนั้นเริ่มลืมเลือนกันไปหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าหญิงช่างงดงามซะเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเคารพและรักองค์หญิงเจนน่ามากๆ เจ้าหญิงเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านร้องเพลงก็เก่ง มีความสวยงามดุจดั่งนางฟ้าไม่มีใครเทียบได้ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็แทบจะ 99.99% เลยนะ ที่จะเหมือนกันคืออวยกันฉ่ำหลักๆก็จะคอมเมนต์ซ้ำไปซ้ำมานะครับว่าองค์หญิงเจนน่าเนี่ยร้องเพลงเพราะซะเหลือเกิน องค์หญิงเจนน่าสวย องค์หญิงเจนน่าไม่มีใครเปรียบเทียบได้อะไรประมาณนี้ คือนะอ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกเอียนยังไงก็ไม่ทราบ ก็เลยเอาคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้กันละกัน คือคอมเมนต์เนี่ยมีประมาณสัก 2,000 3,000 กว่าคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ก็อวยเจนน่าไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 2,900 กว่าคอมเมนต์กันเลยทีเดียว แต่ก็มีอีกสัก 1%นะครับที่รู้สึกว่าตัวเพลงเนี่ยมันก็เพราะดี แต่เป็นเพลงแนวสมัยใหม่ที่คนเขมรยังรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ค่อยเหมาะกับวัฒนธรรมของเขมรโบราณสักเท่าไหร่ ซึ่งนะเนี่ยก็เชื่อได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวไม่เกินอีกสัก2ปีเนี่ยเดี๋ยวคนเขมรก็จะหันมาฟังเพลงแนวนี้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะน่าจำได้ว่าปีที่แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ยคนเขมรเขาสั่งห้ามเล่นปืนฉีดน้ำกันนะครับเพราะเป็นวัฒนธรรมของคนไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีแต่พอมาปีนี้นายฮุนมาเน็ตดันบอกว่าให้คนเขมรเล่นปืนฉีดน้ำกันได้ซะอย่างนั้นและถ้าย้อนกลับไปประมาณสัก 3-4 ปีก่อนเคยมีสาวชาวเวียดนามคนหนึ่งไปใส่ชุดไทยแล้วก็เดินเข้าไปเที่ยวในวัดอังกอร์ก็โดนยามของเขมรเนี่ยไล่ออกมาซะอย่างนั้นหาว่าไม่ใช่ชุดของเขมรแต่พอหลังจากที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสดันไปดังที่เขมรคนเขมรก็แห่มาใส่ชุดสบายกันเต็มบ้านเต็มเมืองและปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นชุดแต่งงานของเขมรสมัยโบราณไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เอากับเขาสิมาทีหลังแต่ก็ชอบบอกว่าเป็น the original นะครับแล้วก็อย่าไปถามนะว่าพวกเขาเอาหลักฐานมาจากไหนพวกเขาก็จะตอบเหมือนกันแบบ robot เลยก็คือมีหลักฐานที่แกะสลักอยู่บนวัดอังกอร์นั่นไง ซึ่งนะก็อยากจะเห็นหน้าของคนเขมรเขาเหมือนกันนะครับว่าถ้าพวกเขาได้ทราบว่าในเร็วๆนี้ชุดไทยกำลังจะถูกประกาศจากยูเนสโกอย่างเป็นทางการว่าชุดไทยเป็นของคนไทยเนี่ยคนเขมรเขาจะออกมาดิ้นกันพล่านกันขนาดไหนแต่ก็คงเหมือนกับประเพณีสงกรานต์นั่นแหละขนาดยูเนสโกออกมาประกาศว่าสงกรานต์เป็นของไทยคนเขมรก็ยังไม่หยุดที่จะใช้ชื่อสงกรานต์เป็นประเพณีสาดน้ำของพวกเขานะครับก็ยังอุตส่าห์ใช้กันต่อไปไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรซะอย่างนั้น ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะ และส่วนสำหรับในคลิปนี้เวลาก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันละกันขออนุญาตยก2มือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำเบาๆว่าสวัสดีและสวิดัตครับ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 